อนต่อเติมบ้านโยมเคยทุบศาลพระภูมิก่อนทุบโยมจุดธูปบอกว่าจะตั้งศาลใหม่ให้แต่พอมาฟังธรรมหลวงตาไม่อยากจะตั้งแล้วค่ะแต่ยังกังวลใจต้องทำยังไงคะ
ไม่ต้องกังวลใจหรอกไม่ต้องไปทำเนาะถ้ามันมีปัญหาบอกมาหากูเนี่ยนะกูจะรับผิดชอบเองเนาะ สบายใจได้อีหนูเอ้ย เนาะสมัยหลวงตาเนี่ยเป็นโยม หลวงตาไปทำร้านอยู่ที่เชียงใหม่จะเปิดร้านใหม่อดีตภรรยาก็ไปทำศาลไปซื้อศาลมาแล้วเอา คนจะมาตั้งศาล หลวงตาก็เลยตั้งถามว่าเอ้ามาตั้งทำไม เนาะตั้งแพงเขาบอกว่า ถ้าตั้งศาลแล้วจะขายดีเขาว่า กูก็เลยว่ามึงซื้อมากี่อัน อันเดียวทำไมไม่ซื้อมาสัก5 หรือ 10 อันมันจะได้ขายดีเพิ่มขึ้นไง กูจะไม่ต้องขายไง นี่คือพูดอย่างนี้คือหมายถึงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันกับตัวนี้เลย เนาะ ศาลพระภูมิมึงจะไปนอนได้ยังไงเนาะเล็กๆเขาไม่อยู่หรอก หลวงตาพยายามให้ปัญญาตัวนี้นะมันอยู่คนละภพมันจะไปอยู่ในศาลพระภูมิได้ยังไงสร้างเองแล้วก็กลัวเองทุกข์เองกังวลเองเห็นไหมมนุษย์นี่แปลกพระพุทธเจ้าสอนเรื่องกรรมนะ กรรมคือการกระทำนะกันมะเห็นไหมการกระทำเนาะ สบายใจได้อิโนนะ